อันยองสวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งป้ายยาขอเสนอ โรอุน ไอดอลหน้าหล่อ เสียงดี นักแสดงคุณภาพ จากวง SF9 เรื่องราวน่าสนใจของเขาจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย ล่าสุดในวันที่ 22 พฤศจิกายน SF9 ได้คัมแบ็กด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 10 Rumination ในเพลงไตเติ้ล Trauma อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องโอติ่งนะครับ โรอุน หรือชื่อจริง คิมซอกอู เกิดวันที่ 7 สิงหาคม ปี 1996 ที่โซล เกาหลีใต้ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่คยองฮี University ในสมัยที่โรอุนอยู่ชั้นมัธยม โรอุนได้ไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆ และก็มีคนชมว่าร้องเพลงเพราะ ถึงแม้ว่าการเป็นนักร้องจะไม่ใช่เป็นความฝันที่ง่าย แต่ก็อยากลองดูสักตั้ง โรอุนจึงบอกครอบครัว และหลังจากนั้นก็ได้ไปเรียนร้องเพลง และจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการก็คือการไปออดิชั่น และได้เข้าเป็นเด็กฝึกของค่าย FNC ค่ายที่มีวงดนตรีบอยแบนด์ที่มีชื่อเสียงอย่าง FT Island CN Blue และ N Flying และวงเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง AOA โดยเขายังได้ปรากฏตัวในรายการช่องดำดง 111 รายการเรียลิตี้ของช่อง TVN ที่ถ่ายทำในค่าย FNC ก่อนที่ในช่วงปลายปี 2015 หลังจากที่โรอุนเป็นเด็กฝึกได้ราวเกือบ 6 ปี ทางค่าย FNC ก็ได้มีแผนจะเดบิวต์วงใหม่ของค่าย ผ่านโปรเจกต์ FNC Neo School โดยเขาเป็นหนึ่งในกลุ่ม 11 เด็กฝึกที่ได้ไปร่วมแสดงที่งาน FNC Kingdom ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งต่อมาเขาก็ได้ถูกเปิดตัวเป็นหนึ่งในกลุ่มเด็กฝึกในชื่อ Neo School ที่ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Neo School โดยเขาได้ชื่อ stage name ว่าโรอุน และในปี 2016 โรอุนก็ได้ประเดิมงานแสดงแรกผ่านเว็บซีรีส์เรื่อง Click Your Heart ร่วมกับมินอา AOA และเด็กฝึกร่วมค่ายอีก 3 คน จูโฮ ดาวอน และชานิหรือชานฮี เรื่องนี้ผลิตโดยค่าย FNC ซึ่งเราจะได้เห็นนักแสดงรับเชิญอย่างสมาชิก AOA เป็นต้น โดยเล่าเรื่องราวของรักวัยรุ่นในโรงเรียนมัธยมปลายเนออส โดยโรอุนจะได้รับบทเป็นนักกีฬาเบสบอลมือหนึ่งของโรงเรียน ความแปลกใหม่ของเรื่องนี้ก็คือ คนดูสามารถเลือกตอนจบของเรื่องได้ สามารถหารับชมเรื่องนี้ก็ได้นะครับ และต่อมาในช่วงเดือนพฤษภาคม 2016 เขาได้ร่วมแข่งขันผ่านรายการ Survival ที่ทางค่ายร่วมมือกับช่อง Mnet ในรายการ DOB หรือ Dance or Band ซึ่งจะเป็นการแข่งขันของเด็กฝึก 2 กลุ่ม คือ Neos Dance และ Neos Band โดยเขาได้อยู่กับกลุ่มเด็กฝึก Neos Dance ก่อนที่สุดท้ายจะเป็น Neos Dance ที่สามารถชนะได้ในรายการนี้ ด้วยเพลงแรกของพวกเขา KO
미쳐 미쳐 KO knockdown take it over 나의 전부 미쳐 미쳐.
ซึ่งถูกรวมอยู่ในอัลบั้มแรก และโรอุนก็ได้เดบิวต์รวมกับสมาชิกอีก 8 คน คือ ยองบิน อินซอง แจยุน ดาวอน จูโฮ แทยัง วียอง และมักเน่ ชานฮี พวกเขาทั้ง 9 คนได้เดบิวต์ในนามวง SF9 หรือย่อมาจาก Sensational Feeling 9 ซึ่งหมายถึงเด็กหนุ่มทั้ง 9 คน ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับโลกใบนี้ โดยพวกเขาถือเป็นศิลปินไอดอลชายวงแรกของค่าย FNC อีกด้วย SF9 ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 5 ตุลาคม 2016 ด้วยซิงเกิลอัลบั้มแรก Feeling Sensation ซึ่งนำโดยเพลง Fanfare
To the right 머리카락 보인다. To the left 그림자도 보인 팡파레 울려라.
โดยโรอุนจะมีตำแหน่งเป็น Lead Vocal Visual และ Center ต่อมาพวกเขาก็ได้แสดง debut stage แรกผ่านรายการ M Countdown โดยหลังจากโปรโมทเพลง Fanfare เสร็จ SF9 ก็ได้เริ่มโปรโมทเพลง KO ต่อมาในช่วงปลายปี 2016 SF9 ก็ได้ปล่อยเพลงเพื่อมอบเป็นของขวัญให้แก่แฟนๆ โดยวันที่ 22 ธันวาคม ได้ปล่อยเพลง So Beautiful
모두 다 bye bye every time. 곁에 있을게. 내 맘 너에게 다 줄게. 어디라도 좋아. Beautiful, so wonderful. 너와 함께라면 날 바라보는 두 눈에 설렘 같아 행복해. 어디라도 좋아.
และในปีนี้โรอุนยังได้เข้าร่วมรายการ Lipstick Prince ทางช่อง On Star อีกด้วย เข้าสู่ปี 2017 หลังจากเดบิวต์มาครบ 100 วัน ก็ได้มีการประกาศชื่อแฟนดอมของวงอย่างเป็นทางการในชื่อ Fantasy ซึ่งตัว F คือ Future ตัว A ย่อมาจาก Accompany ตัว N คือ Next ตัว T Together ตัว A Affect ตัว S คือ SF9 และ Y คือ U ซึ่งมีความหมายว่าการมุ่งหน้าไปสู่อนาคตโดยกันกับ SF9 เปรียบเสมือนประเภทหนังไซไฟและแฟนตาซีที่หนังประเภทนี้จะไม่มีวันหายไป ดังนั้นทุกช่วงเวลาของ SF9 และแฟนตาซีจะเป็นช่วงเวลาที่เปรียบดั่งโลกแฟนตาซีนั่นเอง วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2017 SF9 ก็คัมแบ็กโดยการปล่อยมินิอัลบั้มแรก Burning Sensation ซึ่งนำโดยเพลง Raw
Run it, run it, run. 시간 없으니까 착각하지 마. Yeah, 여기 모여 핫스웨가 정신 차려. 시동 걸어라.
หลังจากนั้น SF9 ก็ได้เตรียมเดบิวต์ที่ญี่ปุ่น โดยได้ขายบัตร showcase ที่ญี่ปุ่นหมดเกลี้ยง และต่อมาก็ยังมีการแสดงที่งาน KCON 2017 Japan XM Countdown อีกด้วย และ SF9 ก็ได้คัมแบ็กอีกครั้งในวันที่ 18 เมษายน โดยการปล่อยมินิอัลบั้มที่ 2 Breaking Sensation นำโดยเพลงไตเติ้ล Easy Love
언제부터인지 금이 가게 되고 찢겨지게 되고 난 어이없이 망가져. 넌 이별이 참 쉽다. 난 아픈데도 널 싶다 날 떠난대
ก่อนที่วันที่ 6 มิถุนายน SF9 ได้เดบิวต์อย่างเป็นทางการที่ญี่ปุ่น ด้วยการปล่อยซิงเกิล Fanfare เวอร์ชันภาษาญี่ปุ่น ในช่วงนี้เองที่โรอุนได้ประเดิมงานแสดงครั้งแรกจากละครทีวี ในซีรีส์เรื่อง School 2017 ซีรีส์ที่แสดงนำโดย คิมจองยอน และคิมเซจอง โดยในเรื่องนี้เขารับบทสมทบเป็นคังฮยอนอิล นักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายมา เขาเป็นไอดอลบอยกรุ๊ป Cherry on Top ที่ใช้ชื่อ stage name ว่า Issue SF9 ยังได้มาที่ประเทศไทยด้วยใน 2017 SF9 Be My Fantasy in Bangkok ในวันที่ 16 มิถุนายน โดยแสดงที่ GMM Live House Central World ต่อด้วยการไปมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทเป และฮ่องกง ก่อนที่ต่อมา SF9 จะได้แสดงที่งาน KCON 2017 in New York และ LA และวันที่ 12 ตุลาคม SF9 ก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 3 Knights of the Sun ซึ่งนำโดยเพลง O Sole Mio
줘 영원히 떠나간대도 변해간대도 말 Oh sole mio te quiero 넌 내 태양 가릴 수 없어 숨이 턱턱 막혀 꿈속에도 Oh sole mio.
ต่อมาก็ได้มีทัวร์เดี่ยวที่อเมริกาใน 2017 SF9 Be My Fantasy in USA ซึ่งได้แสดง 3 ที่คือ ดัลลัส ซีแอตเทิล และบอสตัน ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2017 เข้าสู่ปี 2018 วันที่ 26 กุมภาพันธ์ SF9 ก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 4 Mamma Mia เพราะก็นำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน
원래 맘마미야 널 보면 맘마미야 내 심장이 뜨거워져
태어나서 처음 느껴본 전부 따라가는 그녀 등 뒤로.
Supernova. 원래 맘마미야 너는 아름다워 반드시 널 내 걸로 만들겠어.
ก่อนที่โรอุนจะได้รับงานแสดงในบทสมทบเรื่อง About Time ที่แสดงนำโดยอีซองคยองและอีซังยุน โดยเขารับบทเป็นชเววีจิน น้องชายของนางเอก เดือนเมษายน SF9 ก็ได้มาแสดงที่งาน KCON 2018 Japan โดยมี stage ร่วมกับวง Golden Child และ The Boyz
You better run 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 더는 못 바꿔 또 찾을래
ต่อมาเดือนพฤษภาคมก็ได้ปล่อยซิงเกิลภาษาญี่ปุ่น Mamma Mia และมีการทัวร์เพื่อโปรโมทในญี่ปุ่นใน SF9 Zepp Tour 2018 Mamma Mia โดยจัดที่โอซาก้า ไอจิ และโตเกียว ก่อนที่จะคัมแบ็กในวันที่ 31 กรกฎาคม โดยได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 5 พร้อมกับนำมาโดยเพลง Now or Never
Hey baby 넌 좀 놀라워 내 잠들었던 감정들을 흔들어 깨워.
Jealous. 시간 없어 jealous.
ช่วงเดือนสิงหาคม SF9 ยังมีไปแฟนมิทติ้งที่อเมริกาใต้อีกด้วย โดยไปที่เม็กซิโกและบราซิล ก่อนที่ในเดือนต่อมาจะไปที่ไทเปไต้หวัน และต่อมาโรอุนก็ได้รับบทสมทบอีกครั้ง ในเรื่อง Where Stars Land ที่นำแสดงโดย อีเจฮุน และแชซูบิน โดยเขารับบทเป็นโกอินซอปเพื่อนสนิทของนางเอก และแอบรักนางเอกข้างเดียว เขาเป็นได้แค่คนที่เธอไว้ใจมันก็ดีเท่าไหร่ ไม่เสี่ยงเกินไปกว่านี้ พอละ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เรื่องนี้ทำให้เขาได้รับเสนอชื่อเข้าชิงนักแสดงหน้าใหม่อีกด้วย ในวันที่ 27 ตุลาคม ก็ได้มีการจัดคอนเสิร์ตในประเทศครั้งแรก ในชื่อ Dreamer ที่ Yes 24 Live Concert Hall และในปี 2018 นี้ เขายังได้ปรากฏตัวในรายการ King of Mask Singer รายการ Cafe Amour และรายการ Law of the Jungle in Patagonia อีกด้วย เข้าสู่ปี 2019 SF9 ก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 6 Narcissus ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พร้อมกับนำมาโดยเพลงไตเติ้ล Enough
더 예뻐지지 마 야야야야야 난 너를 겨눴지 눈에 띄니까 더 예뻐지지
หลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือน SF9 ก็ได้ปล่อยอัลบั้มญี่ปุ่นชุดที่ 2 Illuminate และได้มีการโปรโมททัวร์ที่ญี่ปุ่นอีกครั้งใน SF9 2019 Zepp Tour Illuminate ซึ่งจัดที่โตเกียว นาโกย่า และนัมบะ ซึ่งได้จัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน หลังจบทัวร์ที่ญี่ปุ่น SF9 ก็ได้ข้ามฟากไปอเมริกาและยุโรปใน 2019 SF9 USA Europe Live Tour Unlimited โดยได้ไป 10 เมือง เริ่มจากที่อเมริกา ชิคาโก นิวยอร์ก แอตแลนตา และลอสแอนเจลิส ยุโรปที่มอสโก วอร์ซอ เบอร์ลิน อัมสเตอร์ดัม ปารีส และลอนดอน SF9 ยังได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ไก่เกาหลี โทเรโอเร่ และเดือนพฤษภาคม พวกเขาได้แสดงที่งาน KCON 2019 Japan นอกจากการแสดงเพลงของวงแล้ว โรอุนยังได้มี Special Stage ร่วมกับอินซอง และฮุย กับจินโฮ เพนตากอน ก่อนที่โรอุนจะได้รับงานแสดงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาได้รับบทนำครั้งแรกในเรื่อง Extraordinary You ซีรีส์ที่ดัดแปลงจากเว็บตูนโดยเขาได้รับบทเป็นฮารุ เรื่องราวของอึนดันโอ นักเรียนสาวมัธยมปลายที่ได้พบว่าตัวเธอเป็นเพียงตัวละครในการ์ตูนเท่านั้น ทุกการกระทำของเธอเป็นไปตามบทของนักเขียน ต่อมาเธอได้มาเจอกับนักเรียนหมายเลข 13 ตัวประกอบที่แทบจะไร้ตัวตน เขาได้คอยมาช่วยเหลือเธอในหลาย ๆ ครั้ง โดยที่ดันโอ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร ก่อนที่จะหาตัวเจอและตั้งชื่อให้เขาว่าฮารุ เรื่องราวของเรื่องนี้จะเป็นยังไง ลองไปหาดูก็ได้ครับ ทั้งทาง Netflix และ Viu หลังจากได้รับบทฮารุในเรื่องนี้ ชื่อของโรอุนก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น โดยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง Best Couple Award จาก MBC Drama Awards ร่วมกับอีแจอุกและคิมเฮียยุน ก่อนที่เขาจะได้รับรางวัล Best New Actor จากงานนี้มาครอง โรอุนยังได้ไปเล่นมิวสิกวิดีโอเพลง Awesome Breeze ของ NCA และวันที่ 17 มิถุนายน SF9 ก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 7 RPM ซึ่งนำมาโดยเพลงไตเติ้ลในชื่อเดียวกัน
날 태양 끝까지 갈 테니 멀어진 RPM RPM.
ก่อนที่ในเดือนต่อมาจะได้ไปแสดงที่ KCON 2019 นิวยอร์ก SF9 ยังได้มาไทยอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบใน 2019 Live Fantasy #2 Universe in Bangkok ในวันที่ 8 ธันวาคม โดยแสดงที่ MCC Hall The Mall บางกะปิ เข้าสู่ปี 2020 วันที่ 7 มกราคม SF9 ก็ได้ปล่อยสตูดิโออัลบั้มเต็มชุดแรก First Collection พร้อมกับนำมาโดยเพลง Good Guy
Cause I'm good, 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 good guy, yeah, good.
อัลบั้มนี้ทำลายสถิติยอดขายของวง เช่นเดียวกันกับมิวสิกวิดีโอ โดยมียอดขายเกินกว่า 100,000 ชุด ทุกเพลงในอัลบั้มยังติดชาร์ต Melon Real Time Chart และมิวสิกวิดีโอปัจจุบันมียอดวิวมากกว่า 40 ล้านครั้ง โดยเพลง Good Guy ยังทำให้ SF9 ได้รางวัลจากรายการเพลงครั้งแรก ผ่านรายการ M Countdown ก่อนตามด้วยถ้วยที่ 2 ในวันถัดมาจาก Music Bank และถ้วยที่ 3 จาก M Countdown อีกหนึ่งครั้ง ในเดือนเมษายน
좋은 친구이 기도 하고
โรอุน ก็ได้ร่วมพากย์เสียงในแอนิเมชันเรื่อง
를 짝 사랑 하고 하 면서 지켜주고 도 와주는 그런
Troll World Tour ร่วมกับสมาชิก Red Velvet โดยเขาได้รับบทเป็น
아무것도 아니야.
Branch
노 래 나는 매일 들어. 우린 왜 늘 이런 마음이 드는 걸까?
วันที่ 6 กรกฎาคม SF9 ก็ได้ปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 8 Glorious นำมาโดยเพลง Summer Breeze
날아올라 날아올라 fly high 너의 향기에 취해서 춤을 여름 향기가 날 춤추게 해. 이 기분에 취해.
โดยเพลงนี้ SF9 ก็ได้ถ้วยแรกจากรายการ The Show อีกด้วย ต่อมาวันที่ 16 กรกฎาคม โรอุนก็ได้เขียนจดหมายถึงแฟนๆ ผ่านแฟนคาเฟ่หลังจากต้นสังกัด FNC ได้ประกาศว่าโรอุนต้องพักกิจกรรมโปรโมทรายการเพลงชั่วคราว โดยมีใจความว่า สวัสดีครับแฟนตาซี นี่คือโรอุนครับ วันนี้ผมรู้สึกมีความสุขในการกลับมาโปรโมทการคัมแบ็กครั้งแรกในรอบ 5 เดือนของเรา ขอบคุณทุกเสียงเชียร์และความเอาใจใส่ของพวกคุณที่แสดงออกมา ซึ่งเรื่องนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้การแจ้งข่าวร้ายนั้นเป็นเรื่องยาก และอาจจะทำให้รู้สึกไม่ดี ผมอยากจะแจ้งว่าการแสดงบนเวทีเมื่อวานนี้ ผมมีอาการปวดหลังขณะเข้าร่วมการถ่ายทำกับเพื่อนๆ และทำให้ผมต้องไปโรงพยาบาลในช่วงเช้า ซึ่งผมอยากจะแจ้งว่า ผมมีอาการบาดเจ็บที่หลัง ซึ่งภายหลังได้พูดคุยกับแพทย์ และบริษัทก็ได้ข้อสรุปว่า ผมจะต้องหยุดการโปรโมทที่เกี่ยวข้องกับการเต้น ดังนั้นผมต้องขอโทษเพื่อนๆ member และรู้สึกเสียใจต่อพวกคุณทุกคน เพราะว่าผมต้องการที่ตอบแทนความรัก เนื่องจากพวกคุณเฝ้ารอที่จะเห็นด้านดีๆของพวกเรา แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถทำได้ในช่วงที่ผมกำลังรักษาอาการบาดเจ็บ แต่ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อรักษาสัญญา ที่ให้ไว้กับแฟนๆ และผมจะทำอย่างเต็มที่เพื่อให้ร่างกายกลับมาหายเป็นปกติไวๆ SF9 ยังได้ฉลองครบรอบ 4 ปีโดยการปล่อย Special Album Special History Book ในวันที่ 5 ตุลาคม ซึ่งจะมี 3 เพลง นำมาโดยเพลง Shine Together
손 잡아줄게 너의 자리까지 지금껏 나를 손 잡아줄래 우리 꿈을 찾아 서투른
และในปลายปี 2020 นี้ SF9 ก็ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลใหญ่อย่างรางวัล Best Dance จาก Melon Music Awards ในปี 2020 นี้โรอุนก็ยังได้แสดงรับเชิญอีก 2 เรื่องคือ Find Me in Your Memory และ What is Love พร้อมกับเพื่อนร่วมวง เข้าสู่ปี 2021 ช่วงเดือนมกราคม ซีรีส์เรื่องที่ 2 ที่เขาได้รับบทนำ She Would Never Know ก็ได้ออนแอร์ โดยเขาได้ประกบคู่กับวอนจินอาในบทบาทของแชฮยอนซึง ซีรีส์ที่ดัดแปลงจากนวนิยายออนไลน์เรื่อง Sunbae Don't Put on That Lipstick เมื่อปี 2017 ซึ่งได้เล่าเรื่องราวของแชฮยอนซึง ซึ่งเข้ามาทำงานในบริษัทเครื่องสำอางคลา และแอบชอบยุนซงอา รุ่นพี่ของเขาในที่ทำงาน แชฮยอนซึงแอบชอบยุนซงอาอยู่นาน จนกระทั่งเขาได้รู้ว่ายุนซงอามีแฟนอยู่แล้ว และไม่ใช่ใครที่ไหนไกล แฟนของเธอก็คือหัวหน้าแผนกอีแจชิน ที่ทั้งคู่แอบคบกันอย่างลับๆ ในที่ทำงานมานานกว่า 2 ปีแล้ว หลังจากที่ร่วงรู้ความสัมพันธ์ลับๆนี้ แชฮยอนซึงก็แทบจะถอดใจจากความรักข้างเดียวของเขา แต่แล้วเขาได้บังเอิญเห็นว่าอีแจชิน แฟนของรุ่นพี่ที่เขาแอบชอบกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงอีกคน ซึ่งก็คืออีฮิโอจู โดยเธอเป็นหลานสาวของผู้ก่อตั้งบริษัทคลา เพื่อที่จะปกป้องรุ่นพี่ยุนซงอา แชฮยอนซึงจึงได้พายุนซงอาไปพบความจริงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่น่าติดตามขึ้นในเรื่องนี้นั่นเอง อีกหนึ่งความน่าสนใจของเรื่องนี้ก็คือ เราจะได้เห็นกระบวนการทำงานในบริษัทเครื่องสำอาง ซึ่งเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยจะได้เห็นมาก่อนทำให้ซีรีส์เรื่องนี้นำเสนอออกมาได้อย่างน่าสนใจ และเนื่องจากตัวละครพระนางที่ทำงานที่เดียวกัน ฉะนั้นผู้ชมก็จะได้เห็นโมเมนต์ฟินๆอย่างแน่นอน ใครอยากดูเรื่องนี้สามารถหารับชมได้ทาง iQIYI นอกจากนี้เขายังได้ปรากฏตัวแบบรับเชิญใน Busted ซีซั่น 3 อีกด้วย เดือนมีนาคม สมาชิกทั้ง 9 คนของ SF9 ก็ได้ตัดสินใจต่อสัญญากับทาง FNC และต่อมาก็ได้เข้าร่วมรายการ Kingdom Legendary War ซึ่งเป็นการแข่งขันของบอยกรุ๊ป 6 วง ประกอบไปด้วย B2B iKON SF9 ATEEZ The Boyz และ Stray Kids โดยการแข่งขันจะมีทั้งหมด 4 รอบ โดยที่จะมี Introduction Stage ซึ่งเป็นการแสดงเพลงฮิตของแต่ละวง โดย SF9 ได้ใช้เพลง Good Guy ซึ่งในรอบแรกโรอุนไม่ได้แสดง เนื่องจากอาการบาดเจ็บที่หลัง แต่เขาก็มาให้กำลังใจเพื่อนๆ ก่อนที่ในรอบ 2 Reborn จะเป็นการแสดงแลกเปลี่ยนเพลงกันของทั้ง 6 วง และนำมาปรับและเรียบเรียงใหม่ โดยโรอุนได้กลับมาขึ้นแสดง SF9 ได้ทำการแสดงเพลง The Stealer ของวง The Boyz
심장 가장 깊숙한 곳가
ในรอบที่ 3 โรอุนก็ไม่ได้ขึ้นแสดง เพราะเวลาที่ไปรักษาหลังตรงกับเวลาซ้อม เลยไม่ได้ร่วมขึ้นแสดงด้วย ก่อนที่ในรอบสุดท้าย Finale Live Comeback Stage Who is the King จะเป็นการแสดงเพลงใหม่ โดย SF9 ได้แสดงเพลง Believer
지켜줄 거야. 멈춰가던 심장도 다시 또 뛰어. 숨이 막혀와 타타타 숨이 막혀와 타타타
แม้ว่าสุดท้ายแล้ว คะแนนรวมของ SF9 จะเป็นอันดับสุดท้าย แต่พวกเขาก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากรายการนี้ ก่อนที่ SF9 จะคัมแบ็กในวันที่ 5 กรกฎาคม โดยมีอัลบั้มชุดที่ 9 Turnover ซึ่งนำโดยเพลงไตเติ้ล Teardrop
뚝 흘러내린 너의 눈물이 눈이 부시다. 잠시 급한
ก่อนที่ต่อมาโรอุนจะได้รับบทนำในซีรีส์ย้อนยุคเรื่อง The King's Affection ราชันผู้งดงาม โดยได้ประกบคู่กับพักอึนบินในบทบาทของจองจีอุนคำเตือน เนื้อหาจากนี้เป็นสปอยเรื่องย่อเล็กน้อย เรื่องราวขององค์รัชทายาทอีฮวีที่ได้เกิดมาเป็นฝาแฝดชายหญิง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นจากผู้มีสิทธิ์ในการสืบทอดราชบัลลังก์จึงมีคำสั่งสังหารแฝดหญิงทิ้ง แต่พระชายาได้ตัดสินใจใช้การฝังเข็มทำให้ใครๆก็คิดว่าแฝดหญิงนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ก็จะพาหนีออกนอกวัง แต่เรื่องวุ่นวายก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อแฝดหญิง หรือในชื่อดัมอีได้กลายเป็นสาวใช้ในวัง จองจีอุนได้บังเอิญมาเจอกับดัมอีเข้า และทั้งคู่ก็ได้เริ่มสนิทสนมกัน และในเวลาต่อมาดัมอีได้มาเจอกับองค์รัชทายาท องค์รัชทายาทก็ได้ตกใจที่ได้เจอคนที่หน้าเหมือนตัวเอง จึงได้อาศัยดัมอีในการสลับตัวเพื่อออกนอกวังเป็นครั้งคราว แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อองค์รัชทายาทตัวจริงได้ถูกตามล่าจนเสียชีวิต เพื่อปกปิดเรื่องนี้ดัมอีจึงต้องปลอมตัวเพื่อทำหน้าที่แทนนับตั้งแต่นั้นเรื่องราวผ่านไปราว10 ปี จองจีอุนได้กลับมาแผ่นดินโชซอนอีกครั้ง หลังจากไปร่ำเรียนถึงอาณาจักรหมิง เขาเป็นคนฉลาดและเก่งทั้งบูและบุญ รวมถึงไปร่ำเรียนศาสตร์ในการรักษามาด้วย แต่แล้วก็มีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ทำให้เขาต้องกลายเป็นอาจารย์ในราชสำนัก และได้มาเจอกับองค์รัชทายาทอีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ใครยังไม่ได้ดูสามารถหารับชมได้ทาง Netflix ในปีหน้า 2022 ก็ได้คอนเฟิร์มแล้วว่าโรอุนจะได้รับบทนำในซีรีส์แฟนตาซีเรื่องใหม่ Tomorrow ร่วมกับคิมฮีซอนจะได้รับบทเป็นชเวจุนอุงชายที่กำลังหางานทำแต่ประสบเหตุบางอย่างจนต้องอยู่ในภาวะโคม่ารอติดตามดูกันได้เลย ด้วยความสูงโปร่งหุ่นนายแบบและหน้าตาหล่อเหลาของเขาทำให้โรอุนได้มีงานถ่ายแบบและงานโฆษณาเข้ามามากมาย เช่น แบรนด์เครื่องสำอาง คลาวิล แบรนด์ ambassador กงชา ร่วมกับจีวอนเชอรี่บุลเลต Biotherm Homme Innisfree Estee Lauder และกาแฟสำเร็จรูป Size Up เป็นต้น เรื่องที่ไม่รู้ก็ได้แต่รู้ก็ดีของโรอุน นอกจากความหล่อระดับฟ้าประทานแล้ว เขายังมีส่วนสูงถึง 190.5 เซนติเมตร แถมยังร้องเพลงเพราะอีกต่างหาก
넌 나에게 매일 첫사랑.
เขาชอบเล่นกีฬา โดยเฉพาะสเก็ตบอร์ดและฟุตบอล สมัยวัยเด็กเคยได้อันดับ 3 จาก The National Soccer Competition ที่ชุนชอนมาแล้วด้วย
휘슬을 울렸습니다. 로운.
เขาเลี้ยงแมวหนึ่งตัวชื่อช็อกโก้ เราสามารถติดตามอินสตาแกรมของโรอุนได้ตามที่ขึ้นอยู่นี่เลย ล่าสุดวันที่ 22 พฤศจิกายน SF9 ได้คัมแบ็กด้วยการปล่อยมินิอัลบั้มชุดที่ 10 Rumination ในเพลงไตเติ้ล Trauma อย่าลืมรับชมมิวสิกวิดีโอและสตรีมเพลงในอัลบั้มกันด้วยนะครับ
You become my trauma inside my mind. You become my trauma, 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 trauma. 'Cause you are my trauma.
เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของโรอุน นี่มันแค่เรื่องราวส่วนหนึ่งของเขาเท่านั้นที่เรารวบรวมมา ใครอยากเสริมผลงานอะไรอีก คอมเมนต์บอกกันได้ หากมีผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเรา กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อันยอง